สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงนิทานชาดกเรื่องหนึ่งนะคะ ชื่อเรื่องแผนร้ายของพระราชาค่ะ เรื่องเกิดในเมืองพาราณสียุคที่แบบว่าพระราชาไม่ค่อยส่งธรรมเท่าไหร่ บ้านเมืองก็เลยดูวิปริต ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลอะไรทำนองนั้นค่ะ แล้วตัวเอกก็คือคู่สามีภรรยาคู่หนึ่งที่มีศีลธรรมดีงามมาก ฝ่ายสามีเนี่ยจริงๆ ก็คือพระโพธิสัตว์ในอดีตชาติค่ะ ต้องมาเจอกับแผนร้ายๆของพระราชาองค์นี้แหละค่ะ
ครับ เรื่องนี้นี่สะท้อนอะไรหลายอย่างเลยนะ ทั้งเรื่องกรรม เรื่องความยุติธรรมการใช้อำนาจของผู้ปกครอง เทียบกับคุณธรรมของคนธรรมดา แล้วก็ยังมีความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาแทรกแซงด้วย เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าเราจะได้แง่คิดอะไรจากเรื่องนี้บ้าง โดยเฉพาะมุมของอำนาจกับความถูกต้อง
ค่ะ เริ่มเรื่องเลยนะคะ ก็คือพระโพธิสัตว์กับภรรยาคือนางสุชาดากำลังเดินทางจะเข้าเมืองพาราณสี
ครับ
พอดีตอนนั้นพระเจ้าพรหมทัตก็เสด็จประพาสผ่านมาพอดี แล้วก็ทอดพระเนตรเห็นนางสุชาดาเข้า
ครับผม
เห็นปุ๊บก็แบบเกิดหลงไหลเลยทันทีค่ะ ทั้งๆที่ทรงทราบนะว่านางมีสามีอยู่แล้ว
จุดนี้ชัดเลยนะครับ คือผู้มีอำนาจสูงสุด พอเกิดกิเลสส่วนตัวปุ๊บก็คิดจะใช้อำนาจเพื่อให้ได้มาเลย โดยไม่สนผิดชอบชั่วดี มันทำให้เห็นเลยว่าระบบที่พึ่งคุณธรรมของผู้ปกครองอย่างเดียวเนี่ย มันก็มีความเปราะบางเหมือนกันนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วพระราชาก็วางแผนทันทีเลยนะคะ สั่งอำมาตย์คนสนิท เอาแก้วมณีของพระองค์เองนี่แหละ ไปแอบใส่ไว้ในรถม้าของสองสามีภรรยา
เอ้าทำกันอย่างนี้เลย
ค่ะ พอทั้งผู้เดินทางมาถึงประตูเมือง ก็มีประกาศออกมาว่า แก้วมณีของพระราชาหายไป ให้ปิดประตูเมืองตรวจค้นทุกคน
ครับ เป็นการสร้างสถานการณ์เลยนะเนี่ย
แล้วทหารก็ตรวจค้นจนไปเจอแก้วมณีในรถม้าของสองสามีภรรยา พอดีเป๊ะเลยค่ะ
โห นี่คือการใช้กลไกของรัฐเลยนะ สร้างหลักฐานเท็จใส่ร้ายคนบริสุทธิ์ เพื่อเป้าหมายส่วนตัวของพระราชาเอง ชัดเจนมากครับว่าเป็นการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรม ซึ่งมันอาจจะเชื่อมโยงกับที่เกริ่นไว้ตอนแรกก็ได้นะครับ เรื่องที่บ้านเมืองวิปริต ฝนฟ้าไม่ตกเนี่ย อาจจะเพราะผู้ปกครองเป็นแบบนี้
ผลก็คือสามีโดนจับทันทีเลยค่ะ ถูกหาว่าเป็นโจรขโมยแก้วมณี แล้วพระราชาก็ไม่รอช้าสั่งประหารชีวิตทันทีเลย ไม่มีการไต่สวนอะไรทั้งนั้น
โอ้โห รวบรัดตัดตอนมาก
ค่ะ นางสุชาดาก็เสียใจมาก แล้วก็รู้ว่าสามีต้องมาเดือดร้อนเพราะตัวเองเป็นต้นเหตุ ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานเลยค่ะ วิงวอนต่อเทพยดา ขอให้ช่วยคุ้มครองสามีซึ่งเป็นคนดี มีศีลธรรมมาตลอด
การอธิษฐานโดยอ้างถึงศีล หรือคุณความดีของสามีนี่สำคัญนะครับ มันสะท้อนความเชื่อที่ว่า ความดีมีพลังในตัวเอง และก็สามารถร้องขอความเป็นธรรมจากอำนาจที่สูงกว่าได้ เมื่อเผชิญกับความอยุติธรรมถึงที่สุดแล้ว
แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นจริง ๆ ค่ะคำอธิษฐานของนางสุชาดาเนี่ยไปทำให้แท่นประทับของพระอินทร์ที่เรียกว่าบันทุกรรมพลศิลาอาสนะ เกิดร้อนขึ้นมา
อ๋อ ตามความเชื่อคือถ้าร้อน แสดงว่ามีเรื่องเดือดร้อนของผู้มีคุณธรรมเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ พระอินทร์ท่านก็ถือเป็นผู้คุ้มครองธรรมะใช่ไหมคะ ท่านก็เลยสอดส่องทิพยเนตรลงมาดู ก็เห็นเรื่องราวความอยุติธรรมทั้งหมด ก็เลยรีบเสด็จลงมาช่วยทันที
การมาของพระอินทร์นี่เหมือนเป็น กลไกของความยุติธรรมจากเบื้องบนเลยนะครับ เป็นสัญลักษณ์ว่าการกระทำที่มันไม่ถูกต้องอย่างรุนแรงต่อคนดีเนี่ย มันจะถูกปล่อยผ่านไปไม่ได้
พอพระอินทร์เสด็จมาถึง พวกทหารก็ไม่รู้จัก ก็พยายามขับไล่ แต่พระอินทร์ก็ทรงใช้ฤทธิ์ทำให้ทุกคนนิ่งไปหมดเลย
ครับ
แล้วก็เกิดเรื่องอัศจรรย์ คือพระอินทร์ใช้ฤทธิ์สลับตัวค่ะ ให้พระเจ้าพรหมทัตองค์เดิมเนี่ยลงไปนอนบนเขียงประหารแทน ถูกมัดด้วยเครื่องพันธนาการเรียบร้อย
อ้าว สลับตัวกันเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ให้สามีของนางสุชาดาเนี่ยลอยขึ้นไปนั่งบนคอช้างพระที่นั่งที่เตรียมไว้แทน
โอ้โห พลิกสถานการณ์แบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ คนทำชั่วก็ต้องมารับผลกรรมทันทีเลย ส่วนคนบริสุทธิ์ก็รอดอย่างปาฏิหาริย์ นี่แสดงหลักเรื่องกรรมแบบชัดเจนมากในเรื่องเล่านี้เลย คือทำอะไรได้อย่างนั้นแล้วผลก็มาเร็วมากด้วย
จากนั้นเพชฌฆาตที่ไม่ทันรู้เรื่องรู้ราวอะไร ก็ลงดาบประหารคนที่นอนอยู่บนเขียง ซึ่งก็คือพระเจ้าพรหมทัตองค์เดิม สิ้นพระชนไปเลยค่ะ
ครับผม
ทุกคนก็ตกตะลึงกันหมด พระอินทร์ก็เลยประกาศตน แล้วก็ชี้แจงความผิดทั้งหมดของพระราชาองค์เก่าให้ทุกคนฟัง ทั้งเรื่องที่ ลุ่มหลงในกามคุณ การใส่ร้ายป้ายสี การคิดทำร้ายคนบริสุทธิ์
เหมือนการพิพากษาชำระความผิดให้กระจ่างต่อหน้าสาธารณชนเลยนะครับทำให้เห็นว่าถึงเป็นกษัตริย์ก็หนีผลกรรมไม่พ้นเหมือนกัน
แล้วพระอินทร์ก็ทรงแต่งตั้งให้สามีของนางสุชาดา ขึ้นเป็นพระเจ้าพรหมทัตองค์ใหม่เลยค่ะ ส่วนนางสุชาดาก็ได้เป็นอัครมเหสี
ครับผม
พวกอำมาตย์ข้าราชการ ประชาชนต่างก็ยินดีกันใหญ่เลยค่ะ ที่ได้กษัตริย์ชั่วร้ายพ้นไป แล้วก็ได้พระราชาองค์ใหม่ที่ดูแล้วน่าจะทรงคุณธรรมมาปกครองแทน
ประเด็นเรื่องกษัตริย์ผู้ปกครองโดยธรรมหรือที่เรียกว่าทศพิธราชธรรม ก็ถูกเน้นย้ำตรงนี้เลยนะครับ พระอินทร์ท่านก็เตือนพระราชาองค์ใหม่ด้วย เตือนมาว่าถ้าหากไม่ตั้งมั่นอยู่ในธรรมะเนี่ยบ้านเมืองก็จะเกิดภัยพิบัติ3อย่าง คือความอดอยาก โรคระบาด และก็สงคราม รวมถึงเรื่องฝนฟ้าอากาศด้วย ที่จะไม่ตกต้องตามฤดูกาลซึ่งมันก็วนกลับไปเชื่อมกับปัญหาตอนต้นเรื่องพอดีเลย ว่าความทุกข์ยากของบ้านเมืองเนี่ยมันสัมพันธ์กับคุณธรรมของผู้ปกครองจริงๆ
ค่ะ ในแหล่งข้อมูลเขาก็สรุปข้อคิดจากเรื่องนี้ไว้นะคะว่า คนดีตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ เมื่อถึงคราวคับขัน ย่อมมีผู้ช่วยเหลือ ก็เป็นข้อคิดที่ให้กำลังใจดีค่ะ
ใช่ครับ เป็นแง่คิดเชิงอุดมคติที่ดีเลย แต่ในขณะเดียวกันมันก็น่าชวนคิดต่อนะครับว่าในโลกความเป็นจริงของเราเนี่ยที่อาจจะไม่มีพระอินทร์ลงมาช่วยแบบในนิทาน สังคมเราไม่ว่าจะในอดีตหรือปัจจุบันก็ตาม มีหรือพยายามสร้างกลไกอะไรขึ้นมาบ้างไหมครับ ที่จะทำหน้าที่คอยตรวจสอบ คอยถ่วงดุล หรือจำกัดอำนาจของผู้ปกครอง หรือเพื่อให้เราพอจะมั่นใจได้ว่าความยุติธรรมมันยังพอจะเกิดขึ้นได้ แม้ต้องเผชิญหน้ากับคนที่อาจจะใช้อำนาจไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควร อันนี้เป็นคำถามที่ต่อยอดจากเรื่องที่เราคุยกันมานี่แหละครับ เรื่องการใช้อำนาจกับความยุติธรรม